สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์รวม 6-2 คว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2020 วันที่ 1 มกราคม 2565 เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี 2020 นัดชิงชนะเลิศเลกที่ 2 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติอินโดนีเซียไป 2-2 และผลเสมอในนัดนี้ทำให้ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์รวม 6-2 พร้อมกับคว้าแชมป์อาเซียนมาครองได้เป็นสมัยที่ 6 มากที่สุดในทุกชาติอาเซียน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์รวม 6-2 คว้าแชมป์รายการ AFF Suzuki Cup 2020 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า โค้ชปาร์คฮังซอได้โปรดหยุดเถอะ มุมมองท่านต่อมาครับ เงินรางวัล 9.77 ล้านบาท มันถือว่าเยอะมาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในประเทศไทย มันดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เลยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มีใครรู้บ้างว่า ผู้หญิงคนนั้นที่อยู่กับทีมชาติไทยเป็นใคร ฉันคิดว่ามันน่าจะใช่ล่ามนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนต์ว่า ผู้จัดการทีมชาติไทย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมามีมุมมองว่า ระดับต่ำในแมตช์ที่เวียดนามพบกับไทย ผู้รักษาประตูควรจะถูกไล่ออก กองหลังไทยทำแฮนด์บอลในเขตโทษก็ต้องได้จุดโทษ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม แต่การไม่มี VAR และกรรมการไม่มี license ก็ตัดสินได้ห่วยแตก มันควรจะดีกว่านี้ อันที่จริงแล้ว ผมดูการแข่งขันฟุตบอลมาทุกนัด ไม่ว่าทีมชาติของพวกเราจะเล่นได้แย่แค่ไหน หรือแม้กระทั่งสกอร์จะเป็น 0-0 แต่ผมก็ยังคงดูต่อไปจนจบเกม แต่เกมเมื่อวานนี้ ผมไม่สามารถทนดูจนจบเกมได้ เพราะว่ากรรมการตัดสินได้ห่วยแตกมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่มี VAR ในการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ครับ และกรรมการก็อยู่ในระดับต่ำ พวกคุณจะจัดการแข่งขันแบบนี้กันจริงๆเหรอ มุมมองท่านต่อมาครับ อินโดนีเซียสู้ๆนะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาตั้งคำถามว่า ทำไมถึงไม่มี VAR ในการแข่งขันซูซูกิครับ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คาดการณ์ว่าเวียดนาม อินโดนีเซีย และไทยจะทำสงครามกัน ไม่รู้ว่าโค้ชปาร์คฮังซอ จะถูกชาวเวียดนามวิพากษ์วิจารณ์มากน้อยแค่ไหน ในครั้งต่อไป ขอให้เปลี่ยนชื่อการแข่งขันเป็น ซัมซุงหรือ LG ครับ แทนซูซูกิครับนะ ต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่น ระดับของกรรมการก็ดูยุ่งเหยิง ดูเหมือนว่ากรรมการจะมีอิทธิพลต่อเกมการแข่งขันอย่างมากเลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ครั้งต่อไป เพิ่มเงินอีกสักเล็กน้อย เอาผู้ตัดสินที่อยู่ในระดับสูงมาตัดสินเถอะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ผู้ตัดสินสมควรได้รับรางวัลด้วยเหรอ กลับบ้านแล้วไปนอนดีกว่า มันไม่ยุติธรรมเลย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ยินดีกับโค้ชชิน แท ยงด้วยนะ มุมมองท่านต่อมาครับ โค้ชชิน แท ยงยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า โค้ชชิน แท ยง การได้รองแชมป์ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมแล้ว ฉันหวังว่าคุณจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศชาติต่อไปนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ได้โปรดอย่าถ่ายทอดสดโค้ชเกาหลีใต้กับการแข่งขันระดับต่ำแบบนี้อีกนะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมามีมุมมองว่า ดูเหมือนว่าฝ่ายจัดการแข่งขันจะตั้งใจเอา VAR ออกไป เพราะต้องการการตัดสินที่ไม่เป็นธรรม ทีมไทยทำผลงานได้ดี แต่เล่นด้วยผู้เล่น 13 คน ฉันไม่อยากจะชื่นชมประเทศไทยมากนัก AFF ครับ มันสกปรก คอมเมนต์ท่านมาครับ โค้ชชิน แท ยง แม้ว่าอินโดนีเซียจะไม่ได้แชมป์แรก แต่ผมคิดว่ามันถือเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม ที่คุณสามารถพาทีมเยาวชน ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ในรอบ 5 ปี ระหว่างการแข่งขัน สมาคมฟุตบอลสิงคโปร์ประสบปัญหาอย่างมากมาย เนื่องจากไม่มีประสบการณ์ในการจัดการแข่งขัน และปัญหามากมายเกี่ยวกับผู้ตัดสิน แต่ถึงแม้ว่าจะตกอยู่ในสภาพที่ไม่เอื้ออำนวย การได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ถือเป็นของขวัญที่ดีสำหรับชาวอินโดนีเซียแล้ว คุณทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และผมก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จ ในการพาทีมแข่งขันรอบคัดเลือกรอบที่ 3 เอเชียนคัพในเดือนมิถุนายนนี้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า การแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนาม การตัดสินของกรรมการนั้นแย่มาก และอยู่ในระดับที่ต่ำกว่ามาตรฐาน มุมมองท่านต่อมาครับ เขาทำทุกอย่างเพื่อรายการระดับท้องถิ่น <laughs> คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า แล้วรองแชมป์ได้เงินรางวัลเท่าไหร่เหรอ 100 ล้านดอลลาร์เหรอ และความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ท่านสุดท้ายกล่าวว่า ทำไมพวกคุณถึงอยากจะถ่ายทอดสดการแข่งขันสุนัขต่อสู้กันแบบนี้ด้วย นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์รวม 6-2 คว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2020 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ